ในโลกแห่งวรรณกรรมเนี่ยนะครับมันจะมีปีศาจหรือว่าสัตว์ประหลาดอะไรต่างๆมากมายใช่ไหมล่ะที่ชอบเอามาใช้กันซอมบี้มอมมี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนึ่งในนั้นครับที่เรียกได้ว่าเป็นปีศาจที่เท่ที่สุดแล้วครับในโลกวรรณกรรมนั่นก็คือแวมไพร์ใช่ไหมล่ะชีวิตอมตะครับอายุยืนยาวหน้าตาหล่อเหลางดงามไม่แก่ไม่ตายครับดื่มเลือดเป็นอาหารแล้วก็กลัวแสงแดดคือมันเท่จริงๆนะปีศาจจากพวกแวมไพร์เนี่ยในโลกอนิเมะก็เช่นกันครับคือเอามาใช้บ่อยมากนะแวมไพร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแนวๆไหนก็ตามอ่ะถ้ามีการต้องใช้ปีศาจนะครับแวมไพร์ก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกแรกๆเลยและแถมจะเป็นปีศาจชั้นสูงเสมอด้วยนะงั้นวันนี้ก็นี่เลยครับเอาเป็นนี่เลย 7 อนิเมะแนวแวมไพร์ครับผีดูดเลือดปีศาจสุดเท่ในโลกวรรณกรรมครับซึ่งจะมีเรื่องอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเถอะนะครับ เอามาที่เรื่องแรกดีกว่าครับเอาเป็นเรื่องแนวอนิเมะแวมไพร์ที่เลิกทำรายซีซั่นเลยครับมาทำ โอ วี เอ แทนเพราะว่าทำทางนี้แล้วมันได้ดีไง Strike the Blood ครับแวมไพร์สายเลือดแท้ที่สี่คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องแวมไพร์สายเลือดแท้ที่สี่เนี่ยก็เป็นเรื่องราวในเมืองพิเศษครับจริงๆต้องเรียกว่าเป็นปกเขตปกครองพิเศษเลยที่มีพวกสัตว์ประหลาดปีศาจต่างๆเนี่ยมาอาศัยอยู่ในเมืองร่วมกันคือมันเป็นเขตปกครองพิเศษนะคือถ้าเกิดไม่มีเขตให้พวกนี้มาอยู่เนี่ยมันก็ไปก่อความวุ่นวายข้างนอกไงครับแต่พอมาอยู่ในเมืองแห่งนี้เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ได้อย่างอิสระนะครับเพราะว่ามีการควบคุมอยู่เหมือนกันไม่ได้ฟรีสไตล์อยากจะสู้กันตรงไหนก็ได้มันมีกฎของเมืองอยู่ครับซึ่งพระเอกของเรื่องเนี่ยก็เป็นคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้เช่นกันครับภายนอกแล้วเนี่ยดูเหมือนจะเป็นนักเรียนธรรมดานะอยู่ในเมืองแห่งนี้แต่จริงๆแล้วมันไม่ธรรมดาเลยครับคือมันเป็นแวมไพร์ระดับสูงเลยนะแวมไพร์สายเลือดแท้ที่สี่ครับแค่ชื่อก็เท่แล้วอะสายเลือดแท้จริงไหมก็เลยถูกจับตามองมากครับใครๆต่างก็สนใจพระเอกกันทั้งนั้นแหละน้องนางเอกเนี่ยนะครับนางหนึ่งนะเรียกว่านางหนึ่งแล้วกันก็ถูกส่งมาจับตาดูพระเอกเช่นกันครับเพราะถ้าเกิดพระเอกเนี่ยมันก่อการอันตรายอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ให้จัดการทิ้งได้เลยครับซึ่งดูสภาพแล้วมันไม่น่าจะจัดการใครได้อะเธอคนนี้นะเห็นสู้ทีไรเป็นภาระพระเอกเป็นประจำแต่ในเรื่องนี้ก็เกิดว่าเก่งนะแต่ถึงอย่างนั้นก็น่ารักนั่นแหละนะครับสาวผมดำมีไว้พระเอกดูดเลือดเลยแต่จริงเรื่องนี้ก็ดีทั้งทุกคนนั่นแหละนะครับสาวๆรอบๆตัวพระเอกเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะหัวทองนะครับที่แต่งตัวเป็นสาวแกวอะจำไม่ได้แล้วชื่ออะไรฉากหน้าเป็นสาวแกวใช่ไหมล่ะแต่ฉากหลังนี่เป็นแฮกเกอร์คือแบบว่าเท่มากนะอยากให้เป็นนางเอกมากไม่รู้ว่าเรื่องนี้หลังๆจะเป็นยังไงดูแค่ซีซั่นแรกนะครับเป็นไงก็ลองบอกกันหน่อยละกันถ้าเกิดใครแบบว่าติดตามเป็นแฟนพันธุ์แท้นะ เอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเอาเป็นเรื่องแนวแวมไพร์กับยูริทำกิจกรรมมาดีกว่าครับเอาสองแนวผสมกันไงทานาริโนะคิวเกสกิซังครับเพื่อนบ้านของหนูเป็นแวมไพร์ก็ชื่อเรื่องก็น่าดูแล้วเรื่องนี้คือเรื่องนี้นะครับเรื่องเพื่อนบ้านหนูเป็นแวมไพร์เนี่ยก็อย่างที่บอกไปครับว่าเป็นแนวยูริทำกิจกรรมของเราสาวๆครับบวกกับผีดูดเลือดเข้าไปอีกหนึ่งตัวแต่ว่าผีดูดเลือดของเรื่องนี้น่ารักมากนะซึ่งตอนแรกๆเนี่ยน้องผีดูดเลือดเนี่ยนะครับก็อยู่คนเดียวครับเป็นสาวหัวขาวชุดวันพีซใช้ชีวิตแบบว่าเป็น NEET อยู่อย่างโดดเดี่ยวเพียงลำพังยามค่ำคืนแต่เพียงผู้เดียวมากคือเป็นแวมไพร์ที่เหงามากจริงนะวันๆก็นี่แหละครับมีเวลาว่างตอนกลางคืนใช่ไหมล่ะกลางวันก็แดดมันจ้านะครับก็เลยใช้ชีวิตตอนกลางคืนวันๆก็ดูอนิเมะเรื่อยๆเปื่อยๆไปเรื่อยครับจนกลายเป็นแวมไพร์ที่ติดความเป็นคูนิดๆไปในที่สุดครับแถมยังรักสันติด้วยนะครับไม่ดื่มเลือดจากมนุษย์นะเลือกที่จะซื้อเลือดมาดื่มแทนครับน้องน่ารักมากแต่ก็อยู่ยังเหงาหงอยครับจนวันหนึ่งเนี่ยได้เจอกับเธอคนนี้เข้าครับนางเอกครับซึ่งเป็น หญิงสาวที่เป็นมิตรซะเหลือเกิน คือเจอใครก็เข้ากันได้ดีไปหมดนะครับเป็นคนที่ friendly มากพอมาเจอน้องแวมไพร์เนี่ยก็เลยแบบว่าเข้ากันได้ดีไงกลายมาเป็นเพื่อนกันครับกลายมาเป็นก๊วนยูริทำกิจกรรมกันหลังจากนั้นก็พาเพื่อนคนอื่นๆมารู้จักกันอีกมากมายเลยคือป่วนการใช้ชีวิตของแวมไพร์มากแต่ก็น่ารักนั่นแหละนะครับแนวยูริทำกิจกรรมก็น่ารักทั้งนั้นแหละจริงไหม เอาล่ะมาที่เรื่องแวมไพร์เรื่องต่อมาดีกว่าครับเอาเป็นแนวฮาเลมบ้างดีกว่าเรื่องนี้เลยครับ Rosario to Vampire ครับเป็นเรื่องแนวฮาเลมที่เก่าในระดับหนึ่งและดูจากภาพคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่อง Rosario Vampire เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มมัธยมธรรมดาธรรมดาได้แหละครับเพิ่งจบมต้นมาหมาดๆเลยและยังหาที่เรียนดีๆมปลายไม่ได้สักทีครับคนอื่นเนี่ยเพื่อนๆก็หาที่เรียนกันได้หมดแล้วก็เลยอยู่อย่างเหงาหงอยคนเดียวนี่แหละไม่มีจุดหมายเลยแต่ด้วยความบังเอิญนะครับคนมันจะได้ที่เรียนอ่ะพ่อพระเอกไปเจอใบปลิวพอดีเลยใบปลิวรับสมัครเรียนครับแต่ว่าไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายนะเพราะว่าโรงเรียนที่มันไปสมัครเรียนเนี่ยมันเป็นโรงเรียนสอนสัตว์ประหลาดครับนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยไม่มีมนุษย์เลยสักคนมีแต่ตัวประหลาดกันทั้งนั้นแต่พระเอกก็ยังสามารถไปเรียนได้นะไปเรียนเนียนๆได้เพราะว่าในโรงเรียนเนี่ยมันจะมีกฎครับกฎที่ให้สัตว์ประหลาดทุกตัวเนี่ยคงรูปลักษณ์ของมนุษย์เอาไว้ครับห้ามเปิดเผยว่าตัวเองเป็นสัตว์ประหลาดชนิดไหนออกมาแต่ว่าในความโชคร้ายนะครับที่ได้มาเรียนโรงเรียนสอนสัตว์ประหลาดเนี่ยก็ยังมีความโชคดีอยู่ครับเพราะว่าได้มาเจอกับเธอคนนี้ไงครับที่เป็นแวมไพร์สาวสายน่ารักเลยนะร่างปกติเนี่ยเป็นสายน่ารักเลยนะครับซึ่งแวมไพร์ในเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีศาจชั้นสูงจริงๆปีศาจตัวอื่นมันยกย่องแวมไพร์กันมากอะในเรื่องนี้แต่ร่างปกติของเธอเนี่ยก็ไม่สามารถต่อสู้ได้นะเป็นสาวน้อยน่ารักกันเลยครับถ้าอยากต่อสู้เนี่ยก็ต้องดึงโรซาริโอที่ห้อยคอออกก่อนครับเหมือนเป็นการปลดผนึกเลยคือพอปลดผนึกแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเท่มากนะครับกลายเป็นร่างโหดอะกลายเป็นสาวผมขาวที่แบบว่าต่อสู้เก่งสาย cool ๆดูดีมากนะผมชอบร่างปลดผนึกของเธอคนนี้มากแต่จริงๆเรื่องนี้นอกจากเธอคนนี้นะนอกจากน้องแวมไพร์เนี่ยฮาเลมพระเอกคนอื่นเนี่ยก็ดีทั้งนั้นเลยนะครับสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆนะนะเจ้าหญิงหิมะอะไรเงี้ยสาย stalker ดีมากแต่ละคนเนี่ยลองไปดูแล้วกันนะถ้าเกิดใครอยากจะได้เรื่องแนวแวมไพร์ครับที่ปีฮาเลมก็เรื่องนี้เลย กลับมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเมื่อกี้เป็นฮาเลมหญิงไปแล้วใช่ไหมเอาเป็นฮาเลมชายบ้างดีกว่าครับแต่เป็นฮาเลมชายสำหรับสาย M นะครับ Diabolic Lover ครับรักซาดิสของเหล่าแวมไพร์คือลายเส้นที่แบบโชโจตาใสมากเรื่องนี้นะครับเรื่อง Diabolic Lover เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของน้องนางเอกครับหญิงสาวที่ถูกพ่อของตัวเองเนี่ยส่งมาอยู่ที่คฤหาสน์แปลกๆแห่งนี้ครับซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยตอนแรกๆนะแต่ยังไงก็ต้องมาในเมื่อพ่อส่งมาแล้วครับแต่ว่าคฤหาสน์ที่เธอมาอยู่เนี่ยมันไม่ใช่คฤหาสน์ธรรมดาครับเพราะว่าเหล่าพวกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยมันไม่ธรรมดาไงครับไอ้พวกพี่น้องพวกเนี้ยเป็นแวมไพร์ครับแถมยังสาย S ทั้งนั้นเลยด้วยนะแต่ละตัวคือชอบแกล้งนางเอกและเกินมันออกแบบมาเพื่อสาย M ชัดๆนะครับนางเอกเข้าไปอยู่ท่ามกลางดงของเหล่าแวมไพร์เนี่ยกลายมาเป็นเจ้าสาวเครื่องสังเวยครับอาศัยอยู่ร่วมกันโดนทรมานสารพัดสารเพที่ไม่ใช่โดนทรมานหรอกครับโดนแกล้งโดนหยอกล้อไงและพวกพี่น้องแวมไพร์ฮาเลมของนางเอกเนี่ยนะครับแต่ละคนก็จะมี character ที่ต่างกันไปใช่ไหมล่ะตามสไตล์เรื่องแนวฮาเลมนะครับที่ว่า character จะต้องแตกต่างกันไปแม้จะเป็นพี่น้องกันก็ตามแต่ผมดูเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกจืดๆนะไม่รู้เป็นไรไม่รู้อาจจะไม่ใช่สาย M ก็ได้เลยดูแล้วรู้สึกจืดๆถ้าเกิดใครเป็นสาย M คงจะพอใจนั่นแหละนะครับเรื่องเนี้ย เอาเรามาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับ เป็นเรื่องที่เน้นความเป็นแวมไพร์สุดๆไปเลยครับ เรื่องนี้ Dance of the Vampire Bunch ครับ คือแค่ชื่อเรื่องก็บอกอยู่เลยใช่ไหมล่ะแวมไพร์คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของโลกที่มีตัวประหลาดสัตว์ประหลาดอาศัยอยู่มากมายครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแฝงตัวอยู่กับมนุษย์ครับ แฝงตัวอยู่โดยทั่วไปนี่แหละ เพราะว่ามีกฎห้ามเปิดเผยตัวเองไงครับ แต่ว่าเธอคนนี้ครับหญิงสาวตัวเล็กน่ารักที่เป็นเจ้าหญิงของเหล่าแวมไพร์ครับนางเอกของเรื่องเธอเป็นพวกหัวก้าวหน้าครับก็เลยแบบว่าอยากจะปรับเปลี่ยนไอ้ตรงเนี้ยครับให้เหล่าแวมไพร์ไม่ต้องอยู่ในเงามืดอีกต่อไปครับเพราะว่ามีหน้าที่ต้องดูแลเผ่าพันธุ์แวมไพร์ใช่ไหมล่ะก็เลยไม่อยากจะให้เหล่าแวมไพร์ต้องอยู่ยากครับก็เลยแบบว่าอยากจะสร้างสถานที่สถานที่หนึ่งไว้ให้พวกแวมไพร์ใช้ชีวิตอิสระกันครับก็อารมณ์ประมาณคล้ายๆกับเมืองในเรื่อง Strike Blood นั่นแหละมาทำสถานที่นั้นที่ประเทศญี่ปุ่นครับทำเป็นเหมือนกับเขตปกครองพิเศษไงแต่จริงๆแล้วมาหาผู้ชายมากกว่าครับมาหาพระเอกของเรื่องนี่แหละที่เป็นเด็กนักเรียนที่เรียนอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นครับเป็นเด็กหนุ่มที่จองตัวกันไว้ตั้งแต่สมัยยังเด็กแล้วครับสมัยเด็กนี่เคยอยู่แบบว่าเล่นด้วยกันอะไรใช่ไหมล่ะสมัยตั้งแต่ยังตัวเท่ากันอยู่นะครับคือแม้เวลาจะผ่านมานานแล้วเนี่ยเธอคนนี้นี่ยังตัวเท่าเดิมเลยนะพระเอกที่แบบว่าตัวสูงไปแล้วครับได้มาเจอกันอีกครั้งในตอนโตมาเป็นเหมือนกับองครักษ์ใช่ไหมล่ะเออแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยแวมไพร์ของเรื่องนี้เนี่ยมันพิเศษหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าแวมไพร์เนี่ยมันจะสามารถแปลงร่างเป็นร่างอื่นๆได้ด้วยครับแบบตอนจะสู้กันอย่างเงี้ยก็สามารถแปลงร่างสู้กันได้ครับแปลงร่างใส่กันแล้วร่างแปลงของเจ้าหญิงแวมไพร์ที่แบบเท่มากนะกลายเป็นร่างโตจากเดิมที่เป็นโลลิเนี่ยพอจะสู้ทีนี่กลายเป็นร่างโต เอาเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเป็นเรื่องแนวแวมไพร์ที่แบบว่าเครื่องประดับอาวงอาวุธอะไรในเรื่องที่มันเท่มากแล้วก็โคตรเทพเลยนั่นก็คือเรื่องนี้เลยครับโอวาริโนเซราลาฟครับเทวทูตแห่งโลกมืดคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องเซราลาฟจุดจบเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของเหล่ามนุษย์ครับที่ต้องต่อสู้กับแวมไพร์นี่แหละที่แสนจะกดขี่ข่มเหงครับเอามนุษย์ไว้เป็นแหล่งอาหารเท่านั้นพระเอกของเรื่องครับชายหนุ่มที่มีอดีตเคยเป็นเด็กที่ถูกกักขังให้เป็นปศุสัตว์ให้เป็นอาหารเนี่ยแต่ว่าหนีออกมาได้นะมีความแค้นกับพวกแวมไพร์อยู่เต็มเปี่ยมในหัวใจเลยอยากจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผีดูดเลือดให้ได้ครับคือยังกับเอเลนใน Attack on Titan เลยครับแต่ว่าเรื่องนี้ soft กว่านิดนึงพอหนีรอดมาได้เนี่ยก็ได้มาโตที่ทางฝั่งมนุษย์ครับได้มาเป็นทหารในกองทัพแต่งชุดอย่างเท่อาวุธก็เท่นะคือชุดทหารในเรื่องนี้มันเท่จริงชุดนายทหารนะครับมาใช้ชีวิตอยู่ที่โลกใหม่แห่งนี้ครับมาแบบว่าฝึกทหารลงลงโรงเรียนทำภารกิจมีสาวๆน่ารักอยู่ข้างกายเยอะแยะมากมายครับไปทำภารกิจด้วยกันแต่ในใจพระเอกนะครับแม่งทวินหาแต่เพื่อนสมัยเด็กแม่งซะเหลือเกินที่เพื่อนสมัยเด็กตอนนี้เนี่ยแม่งกลายร่างไปแล้วนั่นแหละนะครับเราไปหาดูแล้วกันเรื่องนี้ผมว่าชุดเท่มากนะชุดนายทหารญี่ปุ่นของเรื่องนี้กับอาวุธเนี่ยเท่มากแต่ละคนทั้งเคียวแล้วก็ดาบอะไรพวกเนี้ย เอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเอาเป็นเรื่องแนวจริงจังหน่อยแล้วกันนะเอาเป็นเฮลซิงแล้วกันครับแวมไพร์มหากาพย์ครับผมจำได้เลยผมดูไปนานมากแล้วไอ้เรื่องเฮลซิงเนี่ยแค่ชื่อเรื่องก็บอกถึงความคลาสสิกเลยใช่ไหมล่ะถ้าเกิดล่าผีล่าปีศาจอะไรกันเนี่ยมันต้องใช้คำว่าเฮลซิงจริงๆครับซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ไม่ได้มนุษย์ออกไปล่าปีศาจนะครับแต่ว่าเป็นแวมไพร์ครับพระเอกของเรื่องเนี่ยเป็นแวมไพร์ที่เก่งมากนะใส่ชุดสีแดงโหดมากๆเลยครับใช้อาวุธที่เป็นปืนคู่อันเบลเลอร์ยิงทีเดียวนี่แบบว่าหัวระเบิดอะใช่ไหมใครเคยดูคงจะเข้าใจนะครับกับความเทพของพระเอกเรื่องนี้กับน้องทหารสาวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับที่ต้องจับพลัดจับผลูได้กลายมาเป็นแวมไพร์ครับต้องไปทำภารกิจอะไรต่างๆปราบปีศาจปีศาจอะไรมากมายร่วมกันครับแต่ส่วนใหญ่ก็พระเอกสู้นั่นแหละครับเพราะไอ้พวกตัวบอสอะไรพวกนี้แม่งโหดเหลือเกินคือมันเป็นแวมไพร์ที่เก่งมากจริงนะพระเอกเรื่องนี้คือพูดแล้วอยากกลับไปดูอีกรอบเลยส่วนวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับเรื่องอื่นๆที่เป็นแวมไพร์เดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกันบ๊ายบาย